สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูจิ เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องของการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารสั้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียน ต้อง สามารถหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลัก โดยการหารสั้นได้ด้วยนะคะ อ้าวพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างที่คุณครู นำมาให้ดูวันนี้กันเลยค่ะ ครูมีเม็ดขนุนสามร้อยขอโทษค่ะห้าร้อยหกสิบแปดเม็ดจัดใส่จานจานละแปดเม็ดจะได้กี่จาน ก่อนอื่นนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะว่าคุณครูเนี่ยมีเม็ดขนุนอยู่เท่าไหร่ ครูมีเม็ดขนุนอยู่ห้าร้อยหกสิบแปดเม็ดต้องการจัดใส่จานจานละ แปดเม็ดนั่นเองค่ะเราสามารถเขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้าร้อยหกสิบแปดหารด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งการหารนะคะนักเรียนก็เรียนไปแล้วเราจะ หาผลหารได้จากวิธีแรกนะคะคือการหารยาวนั่นเอง จากประโยคสัญลักษณ์เมื่อกี้นะคะห้าร้อยหกสิบแปดหารด้วยแปด ขั้นตอนที่หนึ่งของการหารนะคะเราก็จะหารในหลักร้อยก่อน โดยการนำตัวตั้งของการหารนะคะคือห้าร้อยหกสิบแปดใส่ไว้ในบ้านและแปดคือตัวหารใส่ไว้หน้าบ้านนะคะจากนั้นเราก็ไปดูสูตรคูณในแม่แปดนะคะแปดคูณอะไรได้ห้าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราจะต้องหารในหลักร้อยก่อนนั่นก็คือเลขห้านั่นเอง แปดคูณอะไรได้ห้า แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะจากนั้นเอาห้าลบศูนย์ ได้ห้านะคะอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งต่อไปขั้นตอนที่สองการหารในหลักสิบ หลังจากที่เราหารหลักร้อยเสร็จแล้วเมื่อกี้เหลือเศษห้านะคะคือตัวสุดท้าย เราก็ดึงหกในหลักสิบมาคู่กับห้าก็จะกลายเป็นห้าสิบหก ดูสูตรคูณในแม่แปดเหมือนเดิมค่ะแปดคูณอะไรได้ห้าสิบหก แปดคูณเจ็ด ห้าสิบหก เราต้องเติมห้าสิบหกลงไปด้านล่างเหมือนเดิมนะคะจากนั้นทำการลบ ห้าสิบหกลบห้าสิบหกเหลือ ศูนย์นะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะหลังจากเราการหารในหลัก สิบเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่สามคือการหารในหลักหน่วย หลักหน่วยของเรานะคะคือแปด เราก็ดึงแปดมาคู่กับศูนย์คือเศษในหลักสิบเมื่อกี้นะคะก็จะกลายเป็นแปด แปดคูณอะไรได้แปด แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดลบแปดเหลือ ศูนย์นะคะ ดังนั้น การหารยาวของเรานะคะ ก็จะได้ว่าห้าร้อยหกสิบแปดหารแปดเท่ากับเจ็ดสิบหก นักเรียนอยากทราบว่านักเรียนหารถูกหรือไม่ให้นักเรียนไปตรวจคำตอบนะคะ โดยการเอาตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้ง ก็จะได้ว่าแปดคูณเจ็ดสิบเอ็ดเท่ากับห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ นอกจากการหารยาวแล้ว วิธีการหารอีกวิธีหนึ่งก็คือการหารสั้น ซึ่งนักเรียนก็ยังไม่เคยเจอนะคะ เพราะฉะนั้นการหารสั้นมีวิธีการหารอย่างไร ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้เราใช้โจทย์ข้อเมื่อกี้นะคะ เราทราบอยู่แล้วว่าห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยเป็นตัวตั้ง และแปดเป็นตัวหาร สิ่งสำคัญของการหารสั้นคือเครื่องหมายหารนะคะ การหารสั้นจะไม่เหมือนการหารยาวนะคะ เครื่องหมาย แต่การใส่ตัวเลขมีหลักการเดียวกันค่ะ เราเปรียบการหารสั้นเครื่องหมายหารสั้นนี้เป็นเหมือนบ้านนะคะ แล้วเอาตัวตั้งคือห้าร้อยหกสิบแปดไว้ในบ้าน เอาแปดที่เป็นตัวหารไว้หน้าบ้าน จากนั้น นักเรียนจะสังเกตเห็นเส้นใต้สองเส้นตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าผลลัพธ์ นะคะ ผลลัพธ์ของการหารสั้นนั่นเอง เราจะมีวิธีการหารสั้นได้ยังไง ไปดูขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยค่ะ เราจะทำการหารในหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะ แปดคูณอะไรได้ห้า แปดคูณอะไรคะ แปดคูณ ศูนย์ได้ ศูนย์ นะคะ จากนั้น เอา เดี๋ยวคุณครูจะเขียนนะคะ ผลลัพธ์ของการคูณกับตัว ตัวหารนะคะ เราสามารถไปคิดใส่ในกระดาษทดนะคะ ห้าร้อยเอ่อขอโทษค่ะ เมื่อกี้เราได้แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์เอาตัวตั้งของการหารคือห้าไปลบกับศูนย์นะคะ ก็จะได้ห้า ห้าตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าเศษ เศษของห้า ลบศูนย์ได้ห้าเมื่อกี้นะคะ เราจะเอาไปเขียนในหลัก สิบที่เราจะทำการหารนะคะ ขอโทษนะคะ มันไม่มา แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นะคะเราได้ห้าลบศูนย์ได้ห้านะคะ จากนั้นห้าตัวนี้นะคะเราจะนำไปเขียนไว้ หน้าเลขหกนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่าเราก็จะนำมาเขียนไว้หน้าเลขหกนะคะในหลักสิบเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น ห้าสิบหกนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปดูขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองต่อจากขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อกี้เราจะหารในหลักสิบ แปดคูณอะไรได้ห้าสิบหก แปดคูณอะไรคะแปดคูณเจ็ดห้าสิบหกเราก็เอาห้าสิบหกของการหาร เอ๊ะมันไปเร็วแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ อ้าวสไลด์เมื่อกี้ไม่มา โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะมันเดินไปข้างหน้านะคะอ่ะแปดคูณเจ็ดนะคะห้าสิบหก เราก็เอาห้าสิบหก ของ ตัวตั้งของการหารเมื่อกี้ที่เราต้องการหาคำตอบไปลบกับห้าสิบหก ของผลลัพธ์ของการคูณนะคะ เราก็จะได้ศูนย์ดังนั้นพอเศษเราเป็นศูนย์นะคะ เราก็เอา ศูนย์ตัวนี้นะคะเราไม่ต้องไปเขียนในหลักที่เราจะหาในขั้นตอนที่สามที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะคะ เศษเป็นศูนย์แล้วเราก็ไปดูในหลักหน่วยต่อเลยนะคะ หลักหน่วยของเราคือแปดนะคะแปดคูณอะไรได้แปด แปดคูณหนึ่งได้แปด เอาแปดตัวตั้งเมื่อกี้นะคะไปลบกับ ไปลบกับผลคูณนะคะก็จะได้เท่ากับศูนย์ดังนั้น ห้าร้อยหกสิบแปดหารแปดเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดนักเรียนก็สามารถตรวจคำตอบได้เหมือนการหารยาวเลยค่ะก็คือตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้ง แปดคูณด้วยเจ็ดสิบเอ็ดเท่ากับห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองค่ะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ นอกจากการหารตัวเลขสามหลักกับตัวเลขหนึ่งหลักแล้วนะคะก็จะมีวิธีการหาร